ขอต้อนรับเข้าสู่แดนฝันนะจ๊ะ <laughs> อะไรเออ เราเป็นปีศาจไง เนี่ยมีปีก มีเขา ไม่กลัวเราบ้างเลยเหรอ กลัวเราบ้างปะเนี่ย ไม่เคยเห็นซักคิวบัสรุ่นแม่เหรอจ๊ะทำไมเป็นซักคิวบัสต้องทำอะไรอย่างนั้นด้วยอ่ะเอานิ้วเอาแบบเอาเล็บกรีดกรายบนแขนอะไรอย่างเงี้ย ต้องเป็นอย่างนั้นด้วยเหรอ นั่งคุยกันเฉยๆได้ไหมอ่ะ ทุกคนน่ารักจัง ขอจุ๊บเหม่งทีนี้ <laughs> น่ารักอ่ะ อะไรกันยังไม่หลับอีกเหรอ ยังไม่หลับอีกเหรอ อย่าให้ซักคิวบัสโกรธชนะ บอกแล้วไงว่า วันนี้ทุกคนต้องตามใจดิวี่ <laughs> ได้เลย ไปนั่งที่เก้าอี้เดี๋ยวนี้ หันเข้ากำแพงสิบนาทีอ่ะ หลับแล้ว <laughs> วันนี้หวังว่าทุกคนจะผ่อนคลายนะคะ เรามาปรับอกปรับใจ เพราะว่าซักคิวบัสนะรอให้เธอหลับอยู่ เธอผ่อนคลายเมื่อไหร่ <laughs> เธอหลับเมื่อไหร่ เธอตุยเมื่อนั้นเลย <laughs> อยากเป็นปรมาจารย์หมัดหยงชุนเหรอ คืออะไรอ่ะ อย่างนี้ต้องมาต่อสู้กับฉันแล้ว มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> คิดว่าจะปล่อยหมัดได้เร็วกว่าฉัน ไม่ยอมซะหรอกมานี่มา ข้าต่อยโดนเจ้าแล้ว เจ้า เอช พี ลด <laughs> อย่าเป็นฟันคุดเหรอ อืม ไม่ได้นะ ถ้าเธอเป็นฟันคุดของเราอ่ะ เธอจะโดนเอาออกไปนะ คุณหมอเขาจะทำเสียงแบบ อีอะอีอะ อีอะ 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 อีอะ